สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม เจอกันอีกมื้อเนาะครับ มื้อนี้อากาศปลอดโปร่งดีขนาด
แดดดีค่ะ
<laughs> มาคือเก่านะครับ สามคน สาวนิดเขาบ่ได้มาเนาะพี่น้อง พี่น้องก็ถามหาสาวนิดเนาะ คือเพิ่นบ่ทันว่าง เพิ่นเลยบ่ได้มาเนาะ
มื้อนี้เพิ่นติดธุระ
ติดธุระเนาะครับ สาวนิดติดธุระหลายมื้ออยู่
โอ้ย
<laughs> ก็เลยบ่ได้มานะครับ มีก็เจอกันบนดอยคือเก่าเด้อพี่น้อง จังหวัดพะเยาเฮาเนาะ มื้อนี้มาลุ้นเด้อพี่น้องนี่ ได้กะต่าใหม่มาพี่น้อง เห็นกะต่าบ่ได้เลยนี่ เต้นใส่ เต้นใส่เลย <laughs> ประเดิมกะต่าใหม่เนาะพี่น้อง มื้อนี้เนาะ สิหมานหรือบ่หมาน ก่อนสิออกหาเห็ดก็ฝากช่องน้องเด้อครับผม อีสานบ้านเนินเนาะ
จ้ะ
เขาก็เป็นน้องสาวกิมเด้อพี่น้อง คือลูกพี่ลูกน้องกันแหละ พ่อสาวแอนนี่
เป็นน้องชาย
เป็นน้องชายของพ่อสาวกิมเด้อพี่น้อง
จ้ะ
แล้วก็แม่สาวนิดนี่
เป็นน้องสาว
เป็นพี่สาวของพ่อสาวแอน จ้ะ แล้วก็เป็นน้องสาวของพ่อสาวกิม พี่น้องงงบ่ เออ
พี่น้องก็ถามมาหลายเนาะ
แม่น พี่น้องถามมาหลาย
เป็นพี่น้องกันอีหลีบ่จังซี่ค่ะลูกพี่ลูกน้อง
ครับ ลูกน้องกันครับ
จ้ะ สาวนิดสาวแอน
ยี่ห้อเดียวกันเบิดเด้อครับนี่ ยี่ห้อเดียวกัน คือนามสกุลเดียวกันเบิดเลย สามคนนี่นามสกุลเดียวกันเด้อครับ คือเป็นพี่น้องกันเลย ไปพี่น้อง ไปลุยกันครับบัดทีนี้ ไป เห็ดปวกตาบเด้อพี่น้อง เห็ดปวกตาบนี่ดอกก็สิใหญ่เด้อครับ
ออกมาพูดหน่อย หลายดอก
ดินก็แห้งๆเด้อครับช่วงนี้
ไถขาเขา
เออ
กำลังบานเลยนี่พี่น้อง
กำลังบาน ดอกน้อยก็มีแต่
รุ่นนี้ก็มีแต่ปนค่ะ
ปนแล้วปนแซ่บเด้อครับ
ปน เห็ดปวก ดอกบานเขา
ช่วงนี้เห็ดปวกทางอีสานออกบ่เนาะ
แม่น
เห็นทางอีสานเก็บเห็ดปวก
ปวกไฟ เห็ดปวกแดง เห็น
สาวเจยฮ้องกากๆอยู่กับบาวิด
เอาใส่กะต่าก่อนจุ่ม ปวกตาบเขาสิดอกใหญ่เด้อ
แม่นครับ ดอกใหญ่ๆเลยพี่น้อง เอา
อันนี้แหละ
บ่ได้เบิดซ้ำ
โอ้ ได้ซ้ำนี้ แข็งแฮง
ดินมันแข็งเนาะ
แม่น
ก่อแดงเด้อครับ เห็ดบ่ถืกฝนลังสิแตกๆเด้อพี่น้อง
เริ่มแล้วนี่
ก่อแดงครับ
ดอกใหญ่แท้
กำลังเพียงเริ่มต้นเด้อพี่น้อง เวลาอีกยาวไกลเด้อครับ กว่าสิเต็มตะกร้าต้องใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงเด้อครับ ถ้าเห็ดเข้าห่างๆนี่ ถ้าเห็ดหลายๆก็บ่โดนเด้อพี่น้อง ฝนก็บ่ตกหลายมื้อแล้วเด้อครับ ดินค่อนข้างแห้งจักหน่อย จุ่มเห็ดไข่ขาวด้วยครับผม
อุ้ย
หน่อยๆ
หน่อยก็มี
ไข่ขาว วานนี้ก็ไล่ตอบคอมเมนต์พี่น้องจนเบิดทุกคอมเมนต์เลยพี่น้อง ประมาณ 1,000 คอมเมนต์นี่แหละ <laughs> ไล่ตอบพี่น้อง ตาลายเบิดเลย ไล่ตอบแต่ยูทูบเพจวันได้ตอบเบิด ถ้าบ่ตอบก็บ่คือเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย งามๆ เลยพี่น้อง ถ้าบ่ตอบคอมเมนต์พี่น้องมันก็สิบ่คือ มันคือคนถามกันแล้วบ่ปากเนาะ สาวกิมเนาะ ถามแล้วบ่ปากคือจริงแท้ ก็เลยสู้ตอบจนเบิดพี่น้องเมื่อวาน บางครั้งมันก็มีคำถามเนาะ เราต้องตอบนะ งามเลยครับ จุ่มเห็ดแดงเลยครับผม เห็ดบ่ได้ปกติฝนอากาศร้อนๆ นี่รังก็จะแตกแบบนี้เด้อครับ เห็ดกอแดง รังแตกๆ ครับผม นี่ก็สิห่างๆ แหน่เด้อครับผม ดอกบานพี่น้อง มื้อนี้สงสัยสิได้เก็บเอาดอกบานเด้อครับนี่ ดอกบานเด้อครับผม แต่แข็งดีเด้อพี่น้อง บานแต่แข็งครับผม โอ้ เห็ดผึ้งเหลืองงามเนาะ รังแตก
ๆ คือดอกไม้
ฝนทิ้งช่วงเด้อครับ ช่วงนี้ ถ้าเบิ่งฝนสิตกมื้อใดเนาะ
เห็ดหน้าแตกแล้วจ้ะ
ถ้าฝนตกเห็ดก็น่าจะออกอีกรอบเลยครับผม ช่วงนี้เขาก็ห่างๆ นี่ เมื่อกี้ก็
ถืกแดด
หมู่พี่น้องเฮาก็ขึ้นมาเสียคนเนาะ เพิ่นกำลังลงไป เพิ่นก็บ่ได้ปานใดครับผม
ขึ้นทางใด
ขึ้นทางเขื่อนเข้าขึ้นไปแล้ว
ฝนมาตกสองมื้อหน้าแตกเลยพี่น้อง
เห็ดผึ้งเขาใหญ่เด้อครับผม
ผึ้งไข่
บ่ ผึ้งไข่ โอ้ แนมหลังก็ว่าแต่เห็ดผึ้งเขาใหญ่ บ่ได้ซ้ำ มื้อนี้เห็ดเลือกบ่ได้เด้อพี่น้อง
หน้าแตก
ดอกใดพอเอาได้ก็เอาเนาะครับมื้อนี้
ไข่
เห็ดเผิ้งนะครับผม ได้บ่หนู
ได้อยู่
โอ้ เห็ด
ต้นหนา
บ่เลือกเลยแม่นบ่
บ่ บ่เลือก
คือเห็นเราเสมอให้หลังเนาะ
<laughs> คิดฮอดบางนึงเนาะ เห็ดมันวายไวเนาะ เนาะ ยุบไปเลย
เห็ดมันยุบไปเลย เพราะว่าฝนก็หยุดหลายมื้อเนาะ จ้ะ แต่เบิ่งรอฝนเด้อพี่น้อง
อีก 2 มื้อ
แม่น
2 มื้อ
อีกประมาณ 2 มื้อเนาะ ฝนสิตก
ฝนสิมาใหม่อีก ยาวอีกเทื่อนี้ เฮาสิมาลุ้นกัน
มื้ออื่นเฮาสิได้เข้าป่าหน่อไม้แล้วพี่น้อง
ไปเลาะเบิ่งหน่อไม้
ป่าเฮาก็หาออกติกันเนาะ
จ้า
ไปลุกหนู
เฮาย่างมา
เออ
โดนแล้วไกลแล้วนะ
มาโดนแล้วเห็ดบ่มีเด้อพี่น้อง ก็สิย่างออกเด้อครับ พี่น้องก็สิว่านั่นแหละ ยามเห็ดหลายบ่เก็บเอา <laughs> มันก็เก็บจนเต็มซองกะตาล่ะพี่น้อง ตอนเห็ดหลายๆก็ได้ เออ มันก็เอาไปได้ส่ำนั้นเนาะ โอ้ย ยามมียามบ่มีเนาะพี่น้อง บ่ว่ากัน ยามมันหลายเฮาเก็บได้หลาย ยามบ่มีก็จั่งเห็นจั่งว่านี่แหละพี่น้อง เซาขี้หมวกกะตาใหม่ บ่ได้หามื้อบ่พี่น้อง บ่ได้หามื้อออก <laughs> ดินแห้งไวเนาะ ดินนำภูนำดอยเป็นนี่แหละพี่น้อง ฝนบ่ตกแน่ 4-5 มื้อนี่ หน้าดินก็สิแห้งไปเลยครับ เพราะมันอยู่ที่สูงเนาะ จุ่มเห็ดไข่เด้อครับผม
ออกมาโพนหน่อยเลยเนาะ
น้อย
จอม
ได้บ่จุ่มนั่น เต้ายาก
อุ้ย เอาบ่ได้
เอาบ่ได้เนาะ
แข็ง
กอแดง ละโงกเหลือง เอ้า หลายดอกอยู่ตัวนี้
ก็ยัง
ดอกหนึ่งหล่นเนาะ
ก็ยังหลงเหลืออยู่เนาะแต่เบิดนี่
แม่น สี่ดอกห้าดอกพี่เดียว จุ่มหนึ่ง <laughs> แล้วออกลงเด้อพี่น้อง ทางลงแล้วเด้อพี่น้อง เห็ดก็ได้ผู้ละหมก <laughs> มื้อนี้บ่หมานมื้อนี้ บ่หมานเลยพี่น้อง ดินแห้งๆ
เด้ ได้หมกไง
พี่น้อง เห็ดเฮา เอาได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องมื้อนี้ ถึงว่าบ่ได้ก็ได้แกงหนึ่งอยู่เด้อครับนี่
แกงใหญ่หนึ่ง
หม้อใหญ่หนึ่งพุ่นแหละครับนี่ แต่ละคนนี่ สาวเอียนเขาเอาแต่เห็ดแดงเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
หน้าแตก
เห็ดหน้าแตก
แดดแฮงโพด
นี่แหละพี่น้อง เห็ดบ่ถืกฝนสิเป็นแบบนี้เด้อครับ เห็ดแดง
จ้ะ
ธรรมชาติของเขาเลยแหละ
ฝนถึงสามมื้อแล้วเนาะ
ฝนที่ช่วง อันนี้ก็ได้เห็ดทุกชนิดอยู่ เห็ดปวกนี่ เห็ดเผิ้ง เห็ดละโงกก็ได้สี่ห้าดอกเนาะ
ละโงกสูงอย่าง
แม่น ได้เห็ดงามงามอยู่ดอกพี่น้อง แต่เพียงแต่ได้บ่หลายค่ะละ
เห็ดเขาก็เนาะ เริ่มเบิดชุดแล้ว
เออ มื้อนี้เฮาก็ขึ้นไปย่างประมาณชั่วโมงหนึ่งได้พี่น้อง ที่ย่างน่ะประมาณชั่วโมง ที่ลงคลิปก็ประมาณ 10 นาที
รอชุดใหม่ค่ะ
แม่นครับผม รอชุดใหม่เนาะ กลับบ้านพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ